วันที่ 7 กันยายน 2565 เวลาประมาณ 23 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงราย ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกภัสกร ณ พิกุล รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย รักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองเชียงราย นำโดยพันตำรวจโทเกียรติศักดิ์จิตประสาน รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สาย รักษาราชการแทนรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงราย ร่วมกับร้อยเวรงานป้องกันปราบปรามและชุดสืบสวน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงรายและฝ่ายปกครอง ได้ร่วมกันกวดขันจับกุมการกระทำความผิดเกี่ยวกับพรบพืชกระท่อม โดยได้ทำการตรวจสอบที่ร้านคนคอท่อมเลขที่ 213/19 หมู่ 1 ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พบนางสาวปริชัดและนายนิชนันแสดงตัวเป็นเจ้าของร้าน ซึ่งพบว่าร้านดังกล่าวได้เปิดให้บริการจำหน่ายเครื่องดื่มผสมน้ำกระท่อม และมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ 20 คนนั่งดื่มเครื่องดื่มกันอยู่ภายในร้าน จากการตรวจบัตรประชาชนของกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวมีเรื่องที่น่าตกใจ เพราะพบว่ามีบุคคลอายุไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์ ได้นั่งดื่มน้ำกระท่อมอยู่ภายในร้านจำนวนถึง 5 คนด้วยกัน ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นเองยอมรับว่าได้มาซื้อน้ำกระท่อมที่ร้านดังกล่าวเพื่อดื่มกินจริง และทางเจ้าของร้านก็ได้ยอมรับว่าได้จำหน่ายน้ำพืชกระท่อมให้กลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวจริง และไม่ได้มีการตรวจบัตรประจำตัวประชาชนของกลุ่มวัยรุ่นแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้กับเจ้าของร้านได้รับทราบว่า การขายใบกระท่อมหรือเป็นส่วนประกอบของพืชกระท่อม ให้แก่บุคคลที่มีอายุไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์นั้นมีความผิดตามพระราชบัญญัติพืชกระท่อม พ.ศ. 2565 ลงวันที่ 26 สิงหาคม 2565 พร้อมทั้งแจ้งสิทธิตามกฎหมายให้แก่ผู้ต้องหาได้รับทราบ โดยผู้ต้องหาได้ยอมรับสารภาพและรับทราบตลอดข้อกล่าวหา ชุดจับกุมจึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงราย เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย พร้อมทั้งเก็บตัวอย่างน้ำกระท่อมของกลางเพื่อส่งไปยังศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อตรวจสอบหาสารเจือปนในน้ำกระท่อมอีกส่วนหนึ่งด้วย
แนะนำได้พี่เผื่อผมจะได้